อืมอืมอืมอะไรเนี่ย เช้าแล้วเหรอ แต่ว่าฉันยังง่วงอยู่เลยน่ะ ขอนอนต่ออีกสักแป๊บนึงละกันนะ
ตื่นได้แล้ว เจ้าบ้านี่ อย่ามัวแต่มานอนทับฉันสิ
เอ๊ะ ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยล่ะ นั่นเสียงของใครกันน่ะ อืม ใครกันน่ะ เอ๊ะ เจ้าพูดแฟรดี้เองเหรอ
นี่ เจ้านั่นแหละ ตื่นได้แล้ว
เอ๊ะ ทำไมวันนี้ท่านถึงได้มาปลุกข้า ตอนเช้าอย่างนี้ ฉันยังนอนไม่เต็มที่เลยนะ เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นวันสำคัญอะไรหรือเปล่านะ จริงสิ วันนี้วันเปิดเรียนวันแรกของข้านี่ ข้าต้องรีบไปแล้ว ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ ที่มาเตือนข้าน่ะ งั้นฉันขอตัวไปก่อนแล้วนะ แล้วเจอกัน
ตื่นได้แล้ว เจ้าบ้านี่ อย่ามัวแต่มานอนทับฉันสิ โอ้ยมันหนัก